นี่พี่น้องมาเบิ่งนำกันเบิ่งใหญ่เบิ่งกบเอ็ดนี่
กูปิดไมค์ก่อน
กบเอ็ดเบิ่งค่ะเบิ่งก่อนนี่พี่น้องกบจุดเหลืองนางด่านะสู เบิ่งเดี๋ยวพี่น้องโอ้ย จ้า หึ จักสิแมบหรือบ่ สบายดีพ่อแม่พี่น้องป่องปลายเบิดสุขุสุคนเนาะ มื้อนี้มาพบกับสองสาวบ้านดอกไม้คือเก่าพ่อแม่พี่น้องเฮา มื้อนี้สาวบ้านดอกไม้ได้ปล่อยควายออกมาจากคอกเนาะพี่น้อง กับมัน สาวดาอันนี้เนาะ แล้วว่าสิพากันไปขุดกบเลยพี่น้อง ควายแล่นออกมากุ่นกุ่นกุ่นเลยแล่นนำควายนี่มา ทันอยู่น้องน้ำนี่ เบิ่งเนี่ยพี่น้องสังเกตเนาะยามนี่ก็ ถือว่าหนาวเลย ลมหนาวหัวลมหนาวออกมาเลย ควายก็ยังแบบ แมบน้ำแมบอิหยังอยู่ สร้างว่าบ่หนาวควายก็ได้ ลงน้ำกินน้ำ ควายสามโตวพี่น้องเอ้ย โอ้ย หมดคัน จักสิแมบหรือบ่อันนี้ทำท่า คันปล่อยเพิ่นก็แล่นเลยได้นี่ สามตัวไม่รู้พี่น้องเอ้ย โอ้ ว่าสิไปขุดกบเลยมื้อนี้ จักสิได้หรือบ่ได้ยามพลอยออกนะ เดือนใด เด้น่ะพลอย ก็ได้ว่ายามมัน ยามได้วะ พลอยออกโอ้บ่แมบซะ กินน้ำซื่อๆบ่แมบพี่น้องเอ้ย เออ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 เบิ่งแน่นะความมันดึง โอ้ยปล่อยซะ แล่นเลยก็แล่นซะ บ่มีกะหลงกะเหล่งใส่เลยข่วยกะกะหลงกะโถอีหยังนี่บัดกะหลงแบะซาวอันตันหั้นนะ นี่แหละพี่น้องติดตามไปนำกันเนาะว่าสิไปผูกลามไว้แล้วก็หาเลาะขุดกบคือเก่ามื้อนี้มาหาเล็กเด็กน้อยบ่ได้มานำ ยั่วมาก็บ่มา บ่มีขนมให้พวกเพิ่น เอ้า เอ้าดาบ่จักทางไปดา หลีกทางเนี่ยดา ไปแล้ว เอาควายตำดากดา นี่แหละพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้องมาเบิ่งนำกันเบิ่งใหญ่เบิ่งกบเอ็ดนี่
กูปิดไมค์ก่อน
กบเอ็ดเบิ่งกะเบิ่งก่อนนี่พี่น้อง เห็นแล้วนี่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 กบนะประมาณสักพีเด้อ เบิ่งเด้อสิคุบเลยเบิ่งเด้อดาถ้ามันลงน้องนะคุบเอาเด้อดา
เออโอ้แอะเด้อ
เอาเอาเฮ้ยทายทายทาย
คือบ่จกสะ
บ่เรื่องเกิดเป็นงูเห่าสุกมาหากูกูกะย่าน
บ่ แป๊บหนึ่งเด้อ
โอ้ยกบเอ๋พี่น้อง กบเอ๋เป็นงูเห่าสัตว์ออกมาเนาะ
อ้าวก็ยังว่าถ่ายมันคุณเอากบเฮ้ย
อือจะเห็นเนี่ยน่ะสู พี่น้อง กบบ่ได้มึงวะ
ครบ
มึงแน่ใจบอกเขากบแล้วกูสิจก
ไม่ใช่กูเบิ่งก่อน เบิ่ง
เด้น่ะ
กะกบน่ะ
ในใช้
โอ้ย
กบบ่เฮ้ย
เออ
จกแม่มึง
กูบ่อยากจก
มึงว่าแน่ใจบ่กบ
บูมาเบิ่งสู้ นู้นน่ะตื่นๆนะมันเต็ดแล้วแหละ เนาะ
ลงกี่ตมกูใช่ไหม
อืมคันเบานะ
มันก็บ่ได้ตัวใหญ่ดอก มันแม่นกบอยู่บ่กูบ่ได้
มันแข็งเนาะ
อือ
คันข้างก็ชักเราบ่เรา
เอ้าบ่จักว่า
หึมันคือ
บ่เรามาจกให้เฮานี่เฮาบ่กล้า
ไม่ใช่เบิ่งเนาะ
กูก็ยาก
เบิ่ง
เอาไม่เกาะเฮ้ย กูบ่กล้าจก
กบหั่นแหละ
กบก็บ่กล้าเด้ซะ
หึ กบ
กบกระยากูยานมันใหญ่
โอ้ยมากูสิเอานี่มา มา
กูบ่กล้าจับ
เอา
มันใหญ่โพด
โพด
ขี่กูนี่มันก็บ่ได้ใหญ่ปานนั้นดอก
เอากูย่าน
จกเอาดา จกดาจก กบ
สีตัวน้อยๆหนึ่ง
กะย่านเด้กูย่านกะกบนะ
ห นัมันบ่มีกูบ่อยากโจกเลยเว้ย นี่กูเสีย
มึงเนี่ยสิจกก็บ่จก ได้กบตัวเดียวนี่กะ เดี๋ยวไอ้จกเอานะ
อืมเขาจนเห็นโตมันจะเป็นบ้าบ่
เฮาน่ะ
เอาเอาให้ให้เจ้าซะว่าเรา เจ้าบ่กินบ่กบนี่
ของพอบ่ถือมา มันปิดไม้แล้ว กบก็จับเอาดาเอ้ย ว้าย
เอาละแม่ เอาละแม่
กบจนเหลืองนางด่านะสู มึงเดี๋ยวพี่น้องโอ้ย จ้า ตกก็บ่กล้าตก นี่พี่น้อง เออตกน้อง
พ่อมากูฮ้อน
อืมเบิ่งเนี่ย อ่ะ หักขาก่อนพี่น้อง ดิ โอ้ยนี่ใหญ่เติบเนาะ ป้าดหอกขับน้องไผ่พี่น้องโพดโพบักกบ ใส่ดาของบ่ได้มา
บ่
โอ้ย
พอเนาะ
อืมกดผักก่อน